สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะมาทำนายอุปนิสัยจุดแข็งจุดอ่อนของบุคคลที่เกิดวันศุกร์กันนะคะ คลิปนี้นะตั้งใจจะทำมาเพื่อสร้างความบันเทิงนะคะ หวังว่าจะผ่อนคลายในยามที่ตึงเครียดกันอยู่ คิดว่าคงจะช่วยได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะก็จะ ทำนายกันเลยแล้วกันเนาะ บุคคลที่เกิดวันศุกร์นะคะ ลักษณะนิสัยก่อนแล้วนะ อุปนิสัยของคุณนะคะ บุคคลที่เกิดวันศุกร์นะคะ ได้ไพ่ Temperance นะคะ Temperance หน้าตาอย่างนี้นะ งดงามมาก Temperance เป็นพลังงานที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นคุณภาพไพ่ใหญ่ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากนะคะ หน้าไพ่บ่งบอกว่าลักษณะนิสัยของคุณนั้นคุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะ รู้จักปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองตลอดเวลา นะคะ พัฒนาตัวเองตลอดเวลาทั้งกายะรูปร่างทำให้สวยทำให้หล่อทำให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็พัฒนาเรื่องของทักษะความรู้ความสามารถด้วยนะคะ คุณจัดสมดุลกับตัวเองได้ดี นะคะ พร้อมมีความพร้อมนะคะ แล้วก็มีความสนใจที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพื่อมาพัฒนาต่อยอดเสริมศักยภาพตัวเอง คุณเป็นคนรักครอบครัวนะคะ การเดินทางการติดต่อสื่อสารเป็นสิ่งที่มีบทบาทมีความสำคัญกับคุณมากๆค่ะ ก่อให้เกิดสิ่งต่างๆตามมาว่าจะเป็นเรื่องงานเอ่ยกิจการงานเอ่ยกิจธุระเอ่ยการเงินเอ่ยเหล่านี้ก่อให้เกิด ลาภผลนะคะแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ คุณจะให้ความสำคัญในจุดนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ หน้าที่ความสำคัญคุณจะให้จุดนี้เป็นอันดับหนึ่งและที่สำคัญในระยะช่วงนี้คุณอาจจะมีการคิดอ่านอยากจะทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมา อาจจะมีการอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีการวางแผนทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมในระหว่างนี้ก็มีโอกาสนะคะ อีกจุดหนึ่งก็คือคุณนั้นยอมที่จะเสียสละ ทำงานให้หนักขึ้น ทำงานให้มากขึ้น เพื่อ ความสำเร็จในอนาคต เพราะคุณมีเป้าหมายในเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง มีโครงการ มีโปรเจกต์ เช่นอยากจะซื้อบ้านซื้อรถเป็นการลงทุนอะไรบางอย่าง ซึ่งอันนี้เป็นความคิดความอ่านของคุณเองนะคะ แล้วคุณก็มีเป้าหมายที่ดี และพร้อมที่จะลงมือทำทันทีด้วยซ้ำนะคะ ต่อมาในเรื่องของจุดแข็งนะ จุดแข็งของคุณคือคุณพร้อมมากๆค่ะคุณมีความพร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกระตือรือร้นกับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น นะคะเป็นพลังงานที่ดีนะคะแล้วคุณก็ไม่ท้อเลยเมื่อเจออุปสรรค นะคะคุณกลับมองว่า ถ้ามีอุปสรรคอะไรเข้ามาสักอย่างหนึ่งช่างมันไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่ช่างมันไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่ นะคะอะไรที่ไม่ดีคุณก็ไม่เอาตรงนี้ก็ได้เอาอันใหม่ก็ได้วะเนี่ยคุณจะเป็นแบบนี้คุณจะรู้สึกปรับเปลี่ยนแปลงได้ ซ้ายไม่ดีไปขวาก็ได้ขวาไม่ดีไปซ้ายก็ได้เนี่ยคุณจะเป็นคนที่ ถือว่าใช้ได้เลยนะคุณจะไม่ค่อยยึดติดกับอะไรมากนักนะคะไม่ค่อยยึดติดอะไรมากอะไรที่ไม่ดีคุณก็ไม่เอามันก็ทำใหม่ก็แค่นั้นเองคิดง่ายๆดีมากไม่เครียดนะคะไม่เครียดนะคะก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของคุณนะคะต่อมาในเรื่องของจุดอ่อนกันบ้างจุดอ่อนของคุณคืออะไรคือความลังเลใจ คือความลังเลใจเพราะธาตุมันไม่สมดุลสอดคล้องกัน นะคะธาตุมีความไม่สมดุลและสอดคล้องกันไม่มีความมันไม่สมดุลเท่าไหร่นะเกิดจากอะไรเอ่ยความลังเลใจนะคะความลังเลใจของคุณนะก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยคุณนะเป็นคนมีความสามารถนะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถมีทักษะอะไรบางอย่างในตัวเองมากนะคะ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่าคุณยังโง่อยู่คุณยังไม่ฉลาดในบางเรื่องเลยคุณอยากจะเรียนรู้อะไรให้มากขึ้น นะคะจริงๆแล้วคุณเป็นคนมีทักษะที่ดีนะแต่คุณยังไม่เก่งอ่ะคุณยังไม่มากพออ่ะความรู้ที่คุณมีความสามารถที่คุณมีมันยังไม่พอหากไปเทียบกับคนอื่น นะคะอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณก็มีอยู่แล้วเอกลักษณ์เฉพาะกิจเฉพาะการของคุณก็มีอยู่แล้วนะคะคุณมีจุดเด่นในตัวเองอยู่แล้วคุณก็แค่ทำมันไปเรื่อยๆสะสมประสบการณ์เรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเก่งมากขึ้นกว่านี้เอง นะคะและสิ่งที่คุณทำคุณก็ทำมันมาโดยตลอดคุณทำอยู่ตลอดเวลามันก็ยิ่ง เพิ่มทักษะเพิ่มความชำนาญในตัวเองมากขึ้นอยู่แล้วเพียงแต่คุณแค่กล้าๆกลัวๆ คุณพยายามที่จะไปเรียนรู้สิ่งใหม่ฟังคนอื่นบ้างเรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้างแต่ยิ่งคุณเรียนรู้มากๆเข้าด้านนึงมันก็เป็นด้านดีนะแต่มันเป็นเรื่องของความคิดและทัศนคติของคุณด้วยบางทีที่ว่าคุณรับรู้อะไรมาบางอย่าง นะคะคุณรับรู้อะไรมาบางอย่างแล้วกลายเป็นว่าคุณก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่คนนั้นเขาพูดหรือสิ่งที่ได้ยินมาเนี่ยกลับมามองตัวเองกลับมาเปรียบเทียบกับตัวเองซึ่งทำให้ตรงนี้คุณขาดความมั่นใจ ตรงนี้ทำให้คุณขาดความมั่นใจและกลายเป็นตัวเองกดดันตัวเอง ไม่กล้าพูดและไม่กล้าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอาจจะต้องมีการรอการตัดสินใจลังเลใจทำนู่นทำนี่ต้องรอจังหวะก่อนอะไรก่อนมันจึงเป็นข้อเสียทั้งๆที่จริงๆแล้วสิ่งที่คุณมีคุณแค่ทำมันไปเรื่อยๆนั่นแหละ คุณมีความชำนาญในเรื่องราวนั้นนะดีและคุณก็รู้จักตัวเองดี ดี เพียงแต่แค่คุณแค่ขาดความมั่นใจ นะคะนะอย่าเอาความคิด และคำพูด มากลายเป็นสร้างความกดดันให้กับตัวคุณเอง ส่วนหนึ่งก็พอเข้าใจได้ว่าส่วนหนึ่งนั่นอาจจะมาจากเพราะว่าด้วยตัวละครทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่บนหน้าไพ่ตัวละครโดดมาก สิ่งที่คุณคิดคุณอ่านคุณตัดสินใจคุณคิดเองทำเองลงมือเองหมดเลยเพราะอะไรเอ่ยเพราะคุณรู้สึกว่า คุณยังขาด ที่ปรึกษาคุณยังไม่มีคนหรือใครบางคนที่คุณไว้วางใจได้ว่าคุณจะคิดอ่านคุณจะมีที่ปรึกษาคุณควรจะมีที่ปรึกษานะคุณควรจะทำนี้คุณก็คิดว่าไม่เป็นไรสิ่งที่เราทำเราก็ไปหาเรียนรู้เอาเรียนรู้เอาแต่มันก็เลยกลายเป็นว่า บางอย่างคุณขาดคนคู่คิด คุณขาดเพื่อนหรือมิตรที่ไว้วางใจเช่นคุณมีปัญหาอะไรบางอย่างหรือคุณมีความคิดอะไรบางอย่างถ้าคุณมีที่ปรึกษานะถ้าคุณมีที่ปรึกษาเขาก็จะพอแนะนำพูดคุยกับคุณปรับทุกข์กับคุณได้หรือทำให้คุณเกิดความมั่นใจในตัวเองขึ้นมาได้ นะคะซึ่งจุดนี้อาจจะขาดไปในจุดของคุณนี่ก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนทำให้คุณต้องไปตามหาเรื่อยๆผู้รู้ที่คุณตามหามีทั้งรู้จริงบ้างรู้ไม่จริงบ้างเพราะฉะนั้นคุณจะต้องไตร่ตรองด้วยนะคะแล้วก็คุณก็คือคุณตัวตนคุณก็คือตัวตนของคุณคุณจะเอาตัวตนของตัวเองไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นอันนั้นไม่ได้มันการที่คุณทำแบบนี้จะยิ่งกลายเป็นสร้างความกดดันให้กับตัวเองมากขึ้นแทนที่คุณจะได้พัฒนาอย่างที่คุณคิดเพราะว่าศักยภาพของคุณมีโอกาสได้ไปต่อแต่สิ่งนี้คือจุดอ่อนและเป็นอุปสรรคที่จะทำให้คุณพัฒนาได้แบบไม่ก้าวกระโดดหรือ พัฒนาได้ในมุมแคบๆหรือในมุมจำกัดนั่นเองนะคะเอาละค่ะจบไปแล้วนะสำหรับการทำนายนะคะอุปนิสัยแล้วก็จุดแข็งจุดอ่อนของบุคคลที่เกิดวันศุกร์ไว้เพียงเท่านี้นะคะถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันมาโดยตลอดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ